กายสบายดีพ่อมแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรายการเข้ามาหับส้มนะสบายดียามรับเสาทุกคนเลยตื่นลุกมานะการลงมาหาสซนาสซนตา,า,าทุกคนเลยว่าสิไปหาลัดเสาได้เมื่อคืนนี้ก็มาแต่การแล้วก็นยุ่ยจีนล้วก็นอนทุกคนเลยโอ้ขาตัวโตหมดเมื่อคืนทุกยันฝนตกห่อเนะนี่นม่อะไรก็ลุกตื่นลุกมาเลยสบายดีทุกคนงันน้นเราฟังดีอยู่บ่คืนนี้นะหมดแค่นี่ นอน,นหลับคักแนคะ่12โมงมีแจดน,นอนอนบรรยากาศทุกคนเลยนี่นอนยูน่บนบารรับแรสองคนกับอะไร่ได้มีเพิมพนนีิย,ยาได้ไปใช้ต่อไปนะหายามกลับโอ้มาไล่ไปหายามกลับทุกคนเลยเล่อนเข้าปาลาปแลก็หาไปหายามกลับหาโนมแล้วลงมาเออเ่เข้าแล้วปะกำลังอ่อาุคนเลืเขากะลุยเลยไปแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวน้องมาในเฮ้อมมันไปเฮ้อไปกับบลไลททุกคนเฮ้าบอเอาไปแล้วพี่ย่าลมนี้นะเข้าสีไปหาจอบล้อยิ่งเนาะงาน่านโลโลฮะโลนี่เอเบอ์ไปทุกคนเลยตำหลังมาเลยนะตำาลังยิ่งเซลมามานี่แดง มันนี่ดำมนันนี่มาหน่งไหมอืมไปไปซะมึงลงติกแล็บปก้อนแล้วทุกคนเลยมาโบาไปน้ำนะไปกระเทิดแล้วเอาไปน้ำเชื่อทุกคนเลยบรได้จบรอบไหนี่เสือน่าไปเลย วันนี้หลายไก่เธอโตหลายเห็นอตองก่อนนะเดี๋ยวจะเลาะขึ้นไปอั็นยูนบอนเ่านอนทำทุกคนเลยทำยูนทำดอนที่เาเคยมานอนนะกับเผาบอมนอน,นทุกคนเลยขาาั้นประสิทธิ์นี่ขัาา้นปรอสิทธมานี่ทุกคนเพิ่นสินมักไปหาดอนดอนหาหมูมอนบอนมันบอนมันนอนหาหมูทุกคนเลย เป็นมุงอยู่นะโมสิน,นบัเห็นโมสินมักไปหาดอนหมูต่ตอนนั้นแหละทุกคนเลยเพิ่นพอหลายเธอแล้วหมูอ่อันรอบก้อนนี่กะเพิ่นแชทว่าเฮาว่า,าไปอ้อมหมู่ไม้แล้วอ้อนทุกคนเลยโมสินนะแต่ว่าเฮาเฮาแหละเฮาเข้า,า,ขา,า,ขา,ขาบ้านแหละก็เลยบไปอ้อมน่ะเพิ่นนะเพิ่นว่านี่หมู่ลูอย่างนิดน้อยทุกคนเลยเพิ่นว่านะลูอย่างน้อยเพื่นนนอ,น,อน,นนะต้นน้ำต้มเต็มต้มเต็มเพิ่นว่าน,นะเพิ่นอ้อมผู้เดียวเพิ่น ไปเลยน้องมาก็ปากาไปไกลก็ได้ทุกคนนะยะมันหีงั้นหมาดําตัวนี้คือรอบก้อนทุกคนเลยมันยังมีกล้าไปไหนได้เหามาฝึกเบิังดิ้วหมากรแลนลิบลิบมาก,ก้อนแล้วห้ามไม่ได้เลยทุกคนเลยเห็นกินทุกคนมาเนี่ยนะเห็นแล้วกินนี้เออนะโอ้โหต้องะพรปูอะไโก๊ะนี้ เห็นอะไรกินนิดนิดนะมาเนี่น้อยยังก็ไม่ใช่คือมานมันนมมันนมแมวมาอย่างนี้คนเลยสำแจงนี่บุจักามันกินมันทิ้มเราพี่เลยเป็นอย่างเงือหมาอย่างวะโอ้บักโลบสำรวจก่อนละไหลมีคนอยู่อยู่วะเฮ้ย บอลเท้าเคยมานอนมาหาอยู่เฮ็ดกินนี้ตะเก้าทุกคนเลยเฮาเดินมานอนนี่ได้เกือบเดินเลยทุกคนน้ำลายขนาดมือนเท่านี้เลยคือสำรวจมันก็มีคนมานอนแล้วบอลโหลป้าป้โอ้ยโอ้เห็นแต่ โอกจัมาหาการ์ไม่งอดทุกคนเลยไปไปต่อแล้วลูกลุยเฮ้ยวันนี้แล้วเฮาเฮ็ดโคเก่งมือนันทุกคนเลยครับบอสินบอมอนนะเดี๋ยวสิพาน้องมาเลาะลงไปนี่ทุกคนเลยบางทีมันอาจจะพรหมาพอหมูทุกคนเลยหมาน้อมาอาวสามตัวทุกคนคันพอก็อน,น่าจะ มันน่าจะเอายู่อยู่นะเพราะว่าทางนั้นนี่บอสินเนี่ยเพิ่นด่วนอยู่นะทุกคนเลยเพิ่นดน่นทางเตอร์พูนนะบางทีมูมันอาจจะขึ้นมาทางนี้ก็ได้ทุกคนเลยเพราะว่าบอมมอนเพิ่นพอดูได้ทางนี้ทุกคนเลยโลโลโลบโล,โลนี่ไหวเลยทุกคนเลยมาห้อนไปเลยบโูลนะไปเอาขระลโลเลยทุกคนเงลยเละลรูปตัวนี้ละ อ่ะบานสิ years, ่งฝนหรือสิงอย่างว่าทุนเลยสิ่งน้ำหรือสิ่งฝนป่อยูตนานี่นะมาลิ้มแล้วฝนตกสอนี่ซเป๊ะแล้วคนนี้น้องมานี่ไปซ้อแล้วทุนเลยเห็นมาเลยพอมาดบนี่ก็อยู่ดห้องนะบักโลมาเลย สโซหย่างสซ่กับฝนมันคื้มันไม่อ่อนแล้เป็นแลนเป็นเพื่อนกันพิลาซื่อฝนทุกคนเลยที่แท้ฉี่น้ำไหลให้แล้วลงมาหอบซะน้ำลายให้แล้วทุกคนเลยป่าน่าจะมันจะมันน่าจะบืนขึ้นเมื่อได้ทุกคนเลยบืนขึ้นตามห้อยน้อยมาเลย เขามาการรอบก้อนแล้วหนามยังบริหลายเข้าไปลึก ห่ามาการป่าหาก้อนนี้ทุกคนคอนนี้แหละคอนว่างนี้แล้วเ่ากับกลับนะเพราะมันมีที่หินขึ้นไปนี่นะแต่เ่าบบุหงจ้างว่าขึ้นไปเชิงนี่มันเป็นว่างใหญ่ทุกคนเลยคครสัาา่งโอ๊การสุดยอดเลยทุกคนได้ใช่ดําหื้มไปไม่ไปก่อนน,นนะไปเลยเฮ้ยพคนเลย เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงใกล้กับใต้อยู่ทุกคนเนี่นจำมันโถงอย่างทุกคนเลยจะขึ้นจอบก็ยันยันลงมาเลยเอ,อ็นขึ้นนะ้ำมาหน้าน่ะบวกกวาดทุกคนเลยจะชอบยิ่งไม่จอบก็จำมันโถงอย่างสตากอกกระตากอกเยอะยุบตัวนายแล้วแม่นบาสิ่งนึนเพิ่นออมหัวก่อนนี่ทุกคนเลย เสิงมิดเลยเสียงตาออกก็ตาออกอยู่าขึ้นบึงเนี้ยข right the ึ้นไปกันลงมาเต้นแช่ไปเสิร์แล้วทุกคนเลยยิ่งเราก็เล่นทุกคนเลิกตกเลยส่งนีดหนึ่ ซุ้มนี่ข้างนี้ได้นีดำมีเห็นได้แตงโเห็นทุกคนนะก็เล่นดนอนคลาย,ยนะฮ่าฮ่าหา่า,หางครอีแดงปะอีแงดงอีนี่นก็่เป็นนัน กินอมทุกคนเลยโอ้ยยี่ดแดงกินเมื่อไะโอ้ยนี่ผู้พันเป็นเลยนนันเอาแล้วนนเย่งเนี่ยเยอะวะข้าวพบเราซื้อด้อทุกทุนเลยผูเป็นดืบดืบกึืนเมืองผัดข้าวแป๊บกินเลยคุณ ยำกากงก็ขืนอึดเลยดีแดงเงี้ยเนาะปเป็นอันนี้แล้วนี่โอ๊ยคนเลยยิงเล่นตกมาผัดเยอเฮอรมาดมขึ้นทุกคนเลยพอมันล้อไปล้อมามันเห็นจะกลับแล้วก็ย้ำกินเลยทุกคนเลยแล้วมีได้ซ้ำก,ดดก,กินดิฟไล้แดงเห็ดนะ หย่านเดี๋ยวจะกลับจะกลับจะกลับตัวอื่นสมบูรณ์เลยพวกกิน,นเนี่ยถอยแดงแล้วจะกลับมาได้ไรกินเลยทุกคนเลยอ้บาได้ในนี่เถอะไปเข่าเลาะกลับ,าาบกันทุกคนเลยสวยเลยบาได้เพิ่นกับไปหายามกลับจะขึ้นจากตอยัววะมหอดอันตูบเลยพอดีมหอดพอดีเขามาบุไทยมาหาโง่ทุกคนเลยพอดี เพิ่นมาหาโง่เพิ่นทุกคนเลยน่ะไล่ไล่เพ้อไล่ดูแดงตัวนึงเขาบูมเมงแล้วเฮ้ยเขาเมกมาวะเขาไปใช่ระมันดพดแูกซื้อแต่ซื้อแต่ดูแดงตัวนึงเขาเพ้อมาแล้วมันมีนกินเมาไล่มาแต่ยามกับทุกคนเลยไล่ดูแดงตัวนึงไล่เมนตัวนึงไล่เมนตัวง่ายเลยลึกแท้โอ้โหแบบบุตรไทย โอ้นี่ดูสายเรไทยผมดงเกือบงเชิ้นสั้นห้องเตะรลดดงห้องเตะโลดดงเฮ้ยได้เลยเจ้ผมีอะไไอบ่ไทยติดคลิปเนี้ยเดี๋ยวนี้นะข้าเคบานเคิร์สองเลยบุมบคือบุมบอนแล้วประจักันี้ก็ดิติดป่าแล้วบอาไทยเน้ติดป่านะติดป่าบได้คลิปมาโง่ปะ อยู่บ้านอยู่เฮคนเคอเดียวกันนี่พระน้ำปรีบุได้เห็นหน้าได้แล้วเบาไทยทุกคนเลยมาเห็นมาเห็นอยู่ด่านพี่เบาไทยนะคือกกางโง่เพื่นบบเฮกอะบบเห็นได้เบาไทยเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยมานเถอมันี่ล่ามากินสิเจแล้มานตัวเดียวนึงแค่เดตกมาดำมาแดงกินเอ้กินมันโตแล้วย้ำกรอบๆไปไปนะอีดำก็ดิป่ายกี่ปะเละถึงไฟฮะมหืมวะ บอกไทยในกี่ข้าวแล้วน่ะไปหาโง่ปะโอ้โง่บเห็นเนาะเห็ดี่โตกโตเยอะเมื่อไห่นนี้เมื่อไหร่ัวนี้ญาดกบอกไทยอยู่ไหนเนะเดี๋ยวห้องของงูนี่ลูกไปใช้กันทุกคนเลยชีดปีงูนี่ต้มนะงูใหญ่นนี่มาาหงูใหญ่เลยงูนี่เนาะน้องไทยใหญ่เลยงูตัดไปถอนเนาะตัดไปถอนแล้วปิงน้องจุดหมือน๊อกตามโซิเคียลก็คักงในทุกคนเลยโปอขนใหญ่เลยนะ ที่สํางูสลิงลงไอ้ดังไปถึงจุดทีอไมเพื่นต้มกบทุกคนเลยใส่กบลืมทุ่ภูมิเลยต้มป่าคืนนี้เดียเฮ้ยหนังอ้อมจตไฟน้ำโกระจายเชื่อนีมันนะผมพอกินแล้วดิมันบ่อยหย็ดดูหย็ดกินตรงนี้เลยวะ nắm ngàm thì thôi no, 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 no. vì này ở đây đấy mà vì mối đây đấy sao đi à thôi con đây ngủ nhay thì nên còn đi còn khuôn đây khuôn đây mà để học lược nặng của đâu khuôn ô lại ăn nắm đây thôi nè โค้งงูตะโกนกันตึ่งน้ำอบินทอนอหเออพีมาโตไรนั่นทุกเนอะูธ้รมดาเ้อะฮะเข้าเยอเข้าอี่แทว้านบานต้องเิ่อิ่มแล้วมันอิ่มหกินนนึงแล้วธรรมดามันมากสนทีนี่แล้เออเก้าจะยามานีน้มจะน้อยไปไรกันดิ chưa chán mà chưa mới đấy Thôi cái xăm hơi cái xăm à. กูนี่พี่อนตบีเป็นหัวไรพอตบ,ดบ,ดบีดบดไปได้แค่ไหนเนี่ยจังจักขาตาจะถอนตัวทีโอ้สีหลายเลยนุองโอ้โหเองคอยกับแซ่บแตะไรงูงเะขข้ขีฮะขีหมดได้ขีไรหอมมันหอนะ เอกมาค่อยถ้าเกป็นงค่าคาคอยชูกรดทีนั้นีถูกปู่คราคนมาโจมันมางอตัวเมื่อจะามัวตัวตัวแรกพูดจะเมื่อปั๊บมันจะเมื่อน้ำเงไปนี่เปินข้ดเนะฮเมื่อได๊จะเมื่อเด้หาน่ไมเมื่อดิมือด้านอย่างนีตัวตัวขบาะเปนเบาพมื่อีได้แล้วกหาหน่มไมมมือปบนี้อ๋อเหรอพเมือม้ตัวแรก นี่ทุกคนเลยตัดไปทอนทอเรียบร้อยเลยเดี๋ยวสิขึ้นไปป้งอยู่เทิงพกทุกคนเลยไปขึ้นไปหามักเคืงอยู่ตุบมาเลยเอาหมอนได้มาแล้วกันอันนั้นราคาเท่านาูเลยฮาหันเลยเอาเห็นูากเหลือซ้ำนี้ีน่มนาวมาสิงจรมันห

ปิ้งยาง่างก็าเว้นชกับบิงโกแล้วเลยี่จะกินให้ฟอต้มสวากินหั่แซ่บราเลยต้มสว้าพัดดยลากเหลืองย่างแห้ง Mất say mà thì mất chai mà kìa Pin chai mất Mày cả cô ấy Mới chai mất gì đây Mà thèm là phải trả giá nữa đi không có điều sao nữa nhỉ Mà cứ chan bè pro cốc có đi Giang lường chứ Là anh này Vắc Vắc giá này ươn Vắc giá này ươn cái phía nước đến đấy nó lây nữa Nhưng mà không này nó là ní đi บม่ได้เหมือนบราได้มากปีนี่เป็นย่านตะเก้าตะเก้ายูทูปเพียงเดียวไปได้ดิกังเวินเนี่ยนี่ธรรมดาที่เหลืองย่านมาเลิมย่านอินตอรมาเลิมย่านนี่แต่ขาบางเงาอันนี้นเย่านคำตาตายย่านตาเฮ้ยตาเป็นย่านเนี่ยเป็นมันหรย่านโบแมนสัตยานมุนตาเนี่ยแบบย่านอื่นนะย่านตาแลมันเลย เห็นนี่ยบอกยาวมันเพิ่งดินเกมนะ่นครูข้นเดี๋ยวนี้มาเฮินเท่านั้นนึงบ่สร้างมาแล้วมันะเอาแพทย์มาีรเอ้ยเดี๋ยวนี้เชื่อเอ้ยทำไรตอนนี้ชื่ออะไรเพิ่งหรือมีชื่ออาสาชื่อนะเพิ่งนะนั่นมันหลอกนมีชื่อมีชื่อหมดอี่เรสองที่ทุกมีชื่อ อืมจยังไม่นเได้ดีวยังมันยังหลังอายพ่อเจ้าขอเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดพันนะยังไงกินแม่ได้มาโซนเยนะนี่พอเลยซุกเรียบร้อยแล้วเอ้ยโบเมตรซุกปีงเรียบร้อยหนีบเรียบร้อยเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเราไล่เราลงไปย่างก่อนทุวนน่ะเออเฮ้ยกระดุ๊กนี้อยู่ตรปางนี้นะมไเที่ใดเมันหมอนไม่ใช่เลยเอรอ กบกระสุกแล้วสุกคนดืเ,นเปื่อยเลยนะเดี๋ยวทาเพิ่นปีงูหมุนยื้อสุกก้อนนะมาไะไเพิ่นยางเลมันจะสวัดอยู่นะเดี๋ยวเพิ่นงูยื้อสุกก้อนถึงป่นนะโอ้โหมาผู้ไทยกับลูกชายเพิ่นส่วนข้าโง่เลยโง่เพิ่นเห็นแต่ซีโตทุกคนเลยโง่เพิ่นมามาลำแร่อนนี้เพิ่นสีเอาไปหายเพิ่นได้แหลที่เลอะเนี่ยโบเห็นเพิ่นว่านะหามาได้ซีห้ามือเลย

ล้างด้ยล้างด้วยก่อนแล้วทเทงข้างมุเด้วยโป้ยค้ากระดิบงตุ่มตุ่นกบเลย

ก็ความาทีหายหี่ตุกีห้อขหรา่ทานได้ไยอน้าเดียวก็ปัดเลย้าบอกมีผู้เห็เก็บเองบอกเห็ดไอ้เมฆก็มีโหคนเลยควาปีงูกับอ่ไยคุณเอามาเรียบร้อยเลยให้บให้ดยนการงูคว้าไหไปเรืองกนเถอนก่อนควาไดไหเฮ้ยกินทาวปีงไหนนึกซะอ๋อมีข้าวปั้นนึ่งเด้อมีแกวป่าคือเกาแล้วันนี้นะม้อาหารเกาปีงูตัวนึง พอไผมาได้ขี่เข่า่วมลานได้วาสีกับเดินทางมาเนี้ไหนคืออปลอดยิ่นมามาขี้เข่ามานได้มามทุกคนแซ่บผมมันแล้วได้มันแล้วไม่มันกับืองูมันหมาทุกคนเลยขี้เข้ามานีย่งจัเกือจงแล้ปรอบแล้วบอ้แต่ยังอ่อนอยู่บ่เปาดไดปาดนี่เขได้มโตวแล้ว มันคไบเลยอ๋อานละแตงอือนี่หาิ่งไปกโนมาเป็นกว่าเป็ลาบป็นป้าหีไกลไก่แกินน้ำีได้เลยแตงนี้บอก่กครันอือเตกว่ามหายโนยแขาซอยขาซอยหายตัวะมีกแม่มันมีก มันเป็นแล้วนะใกล้กินใกล้กลินน้เลิศเลยใกล้นะยังเสร่จปะอบทอนสุนยอดอะไอทำมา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 ทุกคนเข้าตูดกินน้ำอบทอดวันนี้มาเอาโง่ทุกคนเลยมาได้ขึ้นป้าเลยช่วงนี้สายตู้ใส่ตูดบ้กินเนี่ยผมอบอบทอนแล้ววันนี้ยู่เทงบานอะไร เหล่งไดต้องหน้นอื้ไปปตุ๊กยังร่องรดผมได้ครับตกนืำแล้วไม่มาจะหุ่นหนึ่งแลง้วก็หัโหห้ามบอกชนจะมีมั้งโอ้ม่จ้ามโอก็จ้ามพอมานอันนี้มั้งป่ายใช่นเนาะแต่หนมีเห็นห้อยเหย็นห้อยเห็นห้อยจม Mình đã hẹn xương mình mất Chỉ con Con ngô mấy cung Cô đây hey. Thế <laughs> Mê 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 Phùm Phùm không bác Nồng thuận không Bác nói được Để ngô một cung cha bài chứ à. Mà quay Mà quay cơn đường Mà quay lắm มื่องเห็นนะเห็นมันาขบมากขมื่อวจะกล่าวง่เม่นั้นนะคู้เจอตืมาขับแกเจ้ามันกับกูเห็นเจ่ากูรัดงท่านเหมือนนั้นปอดเจ้าทเืิอเดิสััวไปดนเงตันี้บ่อายต่ะเจงเอมันสั่นตุ่มมพุกพราสไลด์เมื่อไรเป็ดท่อยเฮแล้วกไปต้มแล้วเป็ดเท่เคอยเลยเดี๋ยวน่าฮื่นเล กลิ่นมดเรียบร้อยทุกคนเลยถือสุดยอดเจี๊ยกครับมาถึงเป็ดสมอยบ้าอีหมดแล้วไอ้เอ๊ะบอลไทยโอเคโอเคโอเคป่โอ้ยเพโอ้ยนายมีอินทิมน้ำเลยโอ้โตเดี๋ยวเข้าไปไล่เปิดเกือมาก่อนใช่ทีมเสียเดียวรอบเดียวของอ่าไทยเลยเฮ้ยทีมรอบเสียเดียวเกือมาแลยไอ้บอลมันน้ำมาเลยเกือน้องหมานทุกคนเลยน้องหมาก็เยอะเข้าเลยมด้กินเข้าแต่ตอนเช้านี่อ๋อฟักไข่ผมมันมีอ้อมาเห้มา เป็นแมวเอาปลาเมื่อก้อนทุกคนเลยปลากันได้หลายเติบนี่กินดูนี่ทุกคนนี่คือปลาเราเมื่อเพิ่มพอแม่ทุกคนรอบนี้นี่เอาเมื่อเพิ่มพอแม่ได้ทุกคนเลยนี่ได้หลายตัวเติบอีทุกคนปลาดุกปลาคอปลากั้งกคนเลยการดึกดึกลูน่าเห็นทุกคนบลูน่าไปยิงนกเอาลูน่าไปยิงนกนกเคขังนี่นะฮะอึบปลาที่นี่ มตนไงดาง่ายมอนนะดางวดดาง่ายนะไม่่เป็นดางโอเคขอข้าวเล็กไปถัาางนึ่งกันมีแต่ขังป้านี่น่ากบนูนก,บ,นก,บ,นกบพองฟ้ามือเอ็สมือต้มจำแจีวบัดขอเมย์ปะมอนได้ไปได้มือฟ้าพ่อแม่นะไม้กับป้า <นะ S 1> ปาก ปลาในะนี่ยลงไปนี่เล้วเถอตัวแวเอานำตากเสื้อฮันอตัวป่าอนนั้นก็ได้หลายกว่านี้ตัว,วเพื่อนอนุนาไปยิงนกเทเส้นนี่ถือว่าถ้าพ่ออยู่พ่อกินทุกคนในปา่ากันอันนี้นี่นอไม้บ่ได้เพิ่นบ่ได้เพิ่นหานเฮ้่อบัดรันไปสูกคอแฟนบะม่อนทุกคนบะม่อนเพิ่งเอาไม่ได้เอามาหานอไม้ไปไปต้มไปต้มกินิันกันดอกบะม่อนนี่เอ้า ทุกคนเลยวันนี้เฮากับสีเดินทางกลับบ้านกอนทุกคนหอดบ้านน่าจะคำะํำหมดแล้วนะพืชนฝนคึบๆมันจะนิ่งก็น่าจะไล่ทำทางฝนกันดิถือว่าวคลิปนี้เฮากับสีดที่เ้าชั้นนี้นทุกคนเลยกอนอ่นกับสีขอขอโมกกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาที่ตามแลวก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปทุกคนสบายดี